วันที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงได้จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ หกสิบเจ็ด ปีวันปฏิวัติกะเหรี่ยงค่ะหลังจากมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ของประเทศเมียนมาเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โอกาสที่กลุ่มชาติพันธุ์ในประเทศเมียนมาได้เข้าไปมีบทบาททางการเมืองจะนำมาสู่สันติภาพของประเทศมากน้อยแค่ไหนวันนี้เราไปติดตามอีกหนึ่งมุมมองจากนักข่าวพลเมืองทีมต่าโอมูค่ะ
ประชาชนชาวกะเหรี่ยงและต่างชาติกว่า สองหมื่น คน เดินทางข้ามแม่น้ำเมย ร่วมเฉลิมฉลองวันการปฏิวัติกะเหรี่ยงปีที่ หกสิบเจ็ด ที่ค่ายมือเอปู กองบัญชาการกองพลที่ เจ็ด สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และในครั้งนี้ กลุ่มกะเหรี่ยงที่เคยแยกกลุ่มกัน เช่นกองกำลังปกป้องชายแดน บี จี เอฟ กองกำลังกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ และกลุ่มสภาสันติภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู พี ซี เข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย พลเอกมูตูเซโพ ประธานสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง กล่าวว่า ขณะนี้มีการปรับปรุงข้อตกลง ให้ประชาชนมีส่วนร่วมกับกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆที่ติดอาวุธ สามารถมีส่วนร่วมกับพรรคการเมือง รวมถึงรัฐบาลเมียนมา เพื่อพัฒนาประเทศชาติ ส่วนความคิดเห็นและข้อเสนอต่างๆของคณะผู้นำของเรา จะมีการนำไปพูดคุยทางการเมืองต่อไป จากผู้เข้าร่วมนับหมื่นคน พาติโซฮาเร่ วัย เจ็ดสิบเอ็ด ปี ใช้เวลาเดินทางกว่า สิบเอ็ด ชั่วโมง จากเมืองพะโดปลอ ภาคพะโก เพื่อมาร่วมงานนี้ พาติโซฮาเร่กล่าวว่า สถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ ต้องการเห็นความสามัคคีกันภายในกลุ่ม และความเชื่อใจกันและกัน ในการที่จะก้าวเดินต่อไปร่วมกัน ขณะเดียวกัน พลเอกซอบีทู ผู้บัญชาการทหารกองกำลังพรรคก้าวหน้าแห่งชาติคเรนี หรือ เค เอ็น พี พี ซึ่งไม่ได้ร่วมลงนามในข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศ ได้เข้าร่วมงานในครั้งนี้ และแสดงความเห็นเกี่ยวกับเหตุผลที่ไม่ได้ร่วมลงนาม
โอเค
ลง อืม
เพราะว่าเอ่อตอนนั้นมันจะมีอยู่ปะเราใช่ไหม
ครับ
และปะเราเนี่ยเอ่อประธานาธิบดีเซซีมันบอกว่า
อืม
เอ่อ มันจะหาวิธีทำ bilateral agreement
ครับ
เสร็จแล้วเอ่อลงนามด้วยกัน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
นะ งานของกู้ก้างปัญหาของกู้ก้างมันจะหาวิธีเราแก้ไข
ครับ
สองข้อเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้น ไม่จะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ปัญหาในพม่าทั้งหมดอ่ะมันอยู่ที่ชุมคุณด้วยฮะ
อืมอืม
นะ ไม่ใช่ประชาธิปไตย
อืมอืมอืม
นะฮะ ปัญหาชุมคุณน้อย
ครับ
ที่ต้องการว่าความเสมอภาพ
ครับ
การปกครองตัวเองและการสร้างสหพันธรัฐที่ชัดเจน
อืม
ต้องการแค่นั้น
อืม
ใช่ไหมฮะไม่ใช่เราเอ่อต้องการแยกตัวออก
อืมฮึ
ใช่ไหมฮะ
อืม
แค่นั้นแหละ
หลังจากงาน หกสิบเจ็ด ปี การปฏิวัติกะเหรี่ยงครั้งนี้ กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง ได้ก้าวเข้าสู่แนวทางผลักดัน และต่อรองด้วยเหตุผล เพื่อความเท่าเทียมของประชาชนบนเวทีการเมือง นโยบายการเมืองใหม่ของรัฐบาลเมียนมาจะเป็นอย่างไร สิทธิกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ มีมากน้อยเพียงใด ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามต่อไป นักข่าวพลเมืองทีมตาวมูรายงาน
จากการที่กลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงได้เข้าไปมีบทบาทในเวทีทางการเมืองของประเทศเมียนมาหลังการเลือกตั้ง พวกเขาคาดหวังว่าหลังจากนี้กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆจะได้มีสิทธิ์มากขึ้นจากนโยบายการเมืองใหม่ของประเทศค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถสื่อสารเรื่องราวใกล้ตัวคุณผ่าน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช CitizenThaiPBS หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ